ไปที่เรื่องของการเยียวยาที่ผิดพลาดล้มเหลวไม่ครอบคลุมไม่ทันการไร้ประสิทธิภาพ แล้วประชาชนได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเรื่องของการล็อกดาวน์พอล็อกเสร็จออกไม่ได้ไม่รู้เมื่อไหร่จะคลายสักที ไปตามหาความจริงกับท่านรัฐมนตรีวัฒนาเมืองสุขเรื่องนี้ครับกลับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับวัฒนาเมืองสุขนะครับผมผมจะไปเร็วๆนะฮะ หัวข้อเรื่องของการสัมมนาคือเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับผมก็บอกว่ามันมาถึงจุดณวันนี้ต้องบอกว่ามาถึงจุดของความผิดพลาดแล้วผมเอาตัวเลขสรุปง่ายๆให้เห็นนะครับว่า สถิติวันนี้คนป่วยสะสมทั้งประเทศ สามพันสิบแปด คน นะครับป่วยเพิ่มวันนี้หนึ่งคนอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยสิบสองคน ตายสะสมตั้งแต่ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยถึงวันนี้ห้าสิบหกคน ถามว่า สามพันสิบแปด คนเนี่ยเทียบกับประชากรหกสิบห้าล้านคนนะครับ มันเท่ากับจุดศูนย์ศูนย์ไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นแปลว่าคนหนึ่งล้านคนเนี่ยมีคนตายอยู่ห้าสิบคน เอาลองเอาสถิตินี้มาเปรียบเทียบกับสถิติของอุบัติเหตุในสงกรานต์นะครับสงกรานต์ปีหกสองเนี่ยมันมีอุบัติเหตุทั้งสิ้น สามพันหกสิบแปด ครั้งมากกว่าคนป่วย สะสมของเราอีกนะครับคนเจ็บ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนคนตาย สามร้อยสี่สิบแปด คนนี่สถิติปี หกสองนะครับในเจ็ดวัน แต่สถิติโควิดเนี่ยหลายเดือนมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ในขณะนี้ก็คือมาตรการที่เราเรียกว่า overreact หรือมาตรการที่มันไม่ไม่สมเหตุสมผลกับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุที่รัฐบาลกำลังใช้มาตรการนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมาจากสองปัจจัย ปัจจัยแรกคือการฉวยโอกาสทางการเมืองนะครับถ้ารัฐบาลจะปลดล็อก นำพาประเทศเข้าสู่ภาวะปกติก็กลัวคนจะออกมาขับไล่นะฮะ มาตรการประการที่สองที่รัฐบาลใช้นะครับคือเรียกว่าฉวยโอกาสทางเศรษฐกิจจะโยนบาปทางเศรษฐกิจทั้งหมดลงโควิด นะฮะทั้งทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยประสบภาวะวิกฤตเศรษฐกิจมาก่อนจะเกิดโควิดแล้วถ้าเราจำกันได้นะครับ สี่ห้า ปีที่รัฐบาลคอสอชอเข้ามาเนี่ย ทำเศรษฐกิจล้มเหลวนะครับการกู้เงินชดเชยการขาดดุลงบประมาณสูงมากอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับกำลังซื้อในประเทศตก หลักฐานที่พิสูจน์ก็คือก่อนจะเกิดโควิดเนี่ยพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับเรามีภาพข่าวคนที่ต้องไปซื้อเต้าเตาอ้างโล่ มาลมควันตายกันในรถเนี่ยหลายศพแล้วนะครับจนกระทั่งมาเกิดโควิด เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องเรียกร้องในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือเรียกร้องให้รัฐบาลไม่ใช่คลายล็อกนะครับต้องปลดล็อก คืนชีวิตความเป็นปกติให้กับประชาชนได้แล้วนะฮะสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำในวันนี้ก็คือการให้ประชาชนให้ความรู้กับประชาชน โควิดไม่ใช่เป็นโรคอันตรายที่เป็นแล้วตายทันทีนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องกำหนดมาตรการที่เราทำกันในครั้งแรกเนี่ย เราทำเพื่อควบคุมปริมาณคนป่วยไม่ให้เกินกว่าระบบสาธารณสุขของเราที่จะรับได้หลักการเป็นอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเกิดจำนวนปริมาณคนป่วยมันเกินกว่าระบบสาธารณสุขของเราที่จะรับได้เนี่ยมันจะต้องมาถึงจุดที่เราต้องเลือกว่าจะเก็บใครไว้คนไหนจะรักษาคนไหนไม่รักษาซึ่งวันนี้มันไม่ใช่แล้ว เรามีคนป่วยนอนอยู่ในโรงพยาบาลอยู่หนึ่งร้อยสิบสองคนหนึ่งร้อยสิบสองคนไม่ใช่โคม่านะครับเป็นคนป่วยที่ถือว่าเป็นโควิดนั่นแหละ ถามว่าระบบสาธารณสุขของเราในจำนวนเตียงที่มีทั้งประเทศมันเพียงพอ ดังนั้น สิ่งที่รัฐบาลต้องทำจึงไม่ใช่แค่คลายล็อกปลดล็อกนะครับปลดล็อก ผมผมกลับมาวันนี้ว่านะครับผลกระทบที่มันเกิดกับโควิดเนี่ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงเนี่ยคือผลกระทบทางเศรษฐกิจ ซึ่งมันจะร้ายแรง ผมคิดว่ามากที่สุดตั้งแต่มีประเทศไทยมานะครับสำหรับประเทศอังกฤษเขาประเมินว่าเศรษฐกิจของอังกฤษจะจะเลวร้ายในรอบสามร้อยปี สำหรับของไทยเนี่ยนะฮะก็ผมเชื่อว่าจะเลวร้ายที่สุดตั้งแต่มีประเทศไทยมานะฮะขนาดถ้าเราลองนึกภาพเศรษฐกิจของเราโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนยัง ลมควันตายในรถนะครับแล้วถ้าถ้าเศรษฐกิจหลังโควิดเนี่ยผมคาดว่ามันจะติดลบถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมผมไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะฮะตอนนี้ มาพูดถึง ผลกระทบจากโควิดสิ่งที่กับสิ่งที่รัฐบาลได้ทำ หลังจากเกิดโควิดเนี่ยรัฐบาลก็ได้กู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทมานะครับซึ่งเงินกู้จำนวนเนี่ยรัฐบาลก็คาดหวังว่าจะมาใช้สามอย่าง อย่างแรกคือการเยียวยา นะครับอย่างที่สองคือเอามาพยุงเศรษฐกิจ อย่างที่สามก็คือเอามาฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งถูกในหลักการที่เอามาใช้เนี่ยแต่ว่าวิธีการที่รัฐบาลทำเนี่ยมันจะถูกต้องได้ผลหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับการเยียวยารัฐบาลเขากู้มาหกแสนล้านนะครับแล้วส่วนเอามาพยุงเศรษฐกิจก็คือเก้าแสนล้านที่กู้ผ่านธนาคารแห่งประเทศไทยนะโดยจำนวนเก้าแสนล้านเนี่ยแบ่งออกเป็นสองก้อนก้อนแรกคือห้าแสนล้านเอามาดูแล เอส เอ็ม อี นะครับ มาดูแลธุรกิจรายเล็กรายรายน้อยส่วนอีกสี่แสนล้านเอาไปอุ้มเศรษฐีไปดูแลหุ้นกู้นะฮะซึ่งจุดอ่อนของของ ห้าแสนล้านนี่ก็คือมันเป็นเงินที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขา ปล่อยให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยมากู้ไป และเอาไปดูแล เอส เอ็ม อี นะซึ่งเงินที่ธนาคารพาณิชย์มากู้ไปเนี่ยมันไม่ได้กู้เปล่าเขาต้องคืนต้องคืนหนี้กับแบงก์ประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นธนาคารพาณิชย์แน่นอนผมก็ต้องเลือกลูกค้าที่เป็น คนที่มีประวัติดี คนที่ได้รับผลกระทบคนที่ล่อแร่ล่อแร่หรือมีแนวโน้มจะใช้หนี้ไม่ได้เนี่ยนะครับผมไม่กู้แน่เพราะว่ากู้ไปถ้าผมไม่ได้คืนผมก็ต้องไปใช้หนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้น ก้อนตรงห้าแสนล้านเนี่ย รัฐบาลจะต้องมีมาตรการนะครับเพื่อดูแลให้ทั่วถึงกับ เอส เอ็ม อี ที่มีปัญหาด้วย ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดกรณีที่ผมบอกก็คือ แบงก์พาณิชย์ก็จะไปดูแลเฉพาะ เอส เอ็ม อี ที่ไม่มีปัญหา เกี่ยวกับเครดิตนะครับส่วนเรื่องสี่แสนล้านที่ไปดูแลหุ้นกู้เศรษฐีนะผมไม่พูดถึง นะฮะ ผมจะมาพูดถึงย้อนกลับมาเรื่องของการเยียวยานะครับ รัฐบาลได้กู้เงินมาหกแสนล้านเพื่อมาเยียวยานะ แต่วิธีการที่รัฐบาลเยียวยาเนี่ย มันเป็นการเยียวยาที่ไม่ ผมผมเสียดายเงินนะครับ การเยียวยาที่ถูกต้องเนี่ยมันควรจะเยียวยาให้เกิดมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจด้วย นะถามว่าเยียวยาอย่างไรให้เกิดผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ ผมผมเอ่อผมกลับมางี้นะครับวันนี้รัฐบาลมีความจำเป็นต้องเยียวยาประชาชนเพราะว่าคำสั่งของรัฐบาลเนี่ย มันทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ นะครับคุณห้ามเขาทำมาหากินคุณห้ามเขาประกอบอาชีพทั้งหลายเหล่านี้เพื่อคุณจะควบคุมโรคคุณก็ต้องเยียวยา แต่ถามว่าควรจะเยียวยาขนาดไหนเยียวยาอย่างไรให้ครอบคลุมเนี่ยผมผมมองงี้นะครับว่า สิ่งที่รัฐบาลควรจะเยียวยาให้ครอบคลุมเนี่ยควรจะเยียวยาไปที่ครัวเรือนเพราะเรามีทะเบียนราษฎร์อยู่แล้วนะฮะ วิธีการที่รัฐบาลกำลังเยียวยาปัจจุบันเนี่ยมันไม่ครอบคลุมและมันสร้างปัญหามากมาย ควรจะกลับไปนับหนึ่งที่การเยียวยาไปที่ ครัวเรือนแต่ละครัวเรือนประเทศไทยมีประมาณยี่สิบล้านครัวเรือนครับ ถ้าเราจะเยียวยาที่ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันจะใช้เงินประมาณเดือนละ สองแสน ล้าน นะ สองแสน ล้านเนี่ยจะครอบคลุมทุกครัวเรือน นะไม่ต้องไปแยกว่าเป็นกรรมกรไม่ต้องไปแยกว่าเป็นเกษตรกรหรืออะไรนะครับเราก็ยกเว้นผู้ที่ไม่ได้รับผลกระทบ ผู้ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดคือใครนะก็คือข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจที่เขาได้รับเงินเดือนเขาไม่ได้รับผลกระทบอะไรคนเหล่านี้ก็ไม่ต้องเยียวยา ก็แยกออกนะครับ สมมุติว่าตัวเลขกลมๆมันมีอยู่ที่ สองแสน ล้านเอ่อ ยี่สิบล้านครัวเรือน ถ้าเราเยียวยาที่ครัวเรือนละหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนเนี่ยนะครับมันจะใช้เงินประมาณเดือนละ สองแสน ล้านบาทอย่างที่ผมบอก ถามว่าควรจะเยียวยากี่เดือนผมคิดว่าควรเยียวยาอย่างน้อยหกเดือน มันจะใช้เงินประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านนะครับตรงนี้เพื่อการเยียวยาที่ครอบคลุม ก็ใช้จังหวะเนี่ยครับท่านพี่น้องประชาชนครับเพื่อสร้างกำลังซื้อในประเทศเพราะที่ผ่านมากำลังซื้อมันหายไปนานแล้วเนื่องจากรัฐบาลคอสอชเนี่ยปล่อยให้สินค้าเกษตรราคาตกพี่น้องเกษตรกรคนยากคนจนเนี่ยนะครับประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีกำลังซื้อ ก็ใช้จังหวะเนี่ยเยียวยามันจะทำให้ครัวเรือนยี่สิบล้านครัวเรือนมีเงินพร้อมกันถามว่าทำยังไงถึงจะให้เกิดพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ ก็ทำให้คนมีเงินพร้อมๆกัน เรานึกภาพนะครับถ้าคนยี่สิบล้านครัวเรือนในประเทศไทยมีเงินพร้อมกันแล้วออกมาใช้เงินพร้อมกันเนี่ยมันเหมือนฝนตกพร้อมกันทั่วประเทศ มันจะเกิดพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ แต่ถ้ารัฐบาลเยียวยาแบบนี้วันนี้ได้สามแสนรายพรุ่งนี้ห้าแสนรายเนี่ยมันไม่เกิดพลังนะครับมันจะไม่ทำให้เกิดส่งผลขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็ต้องเปิดโอกาสให้ธุรกิจรายเล็กรายน้อยเนี่ยเขาได้ทำมาหากินนั่นคือต้องปลดล็อก เพราะไม่งั้นเยียวยาไปไปเงินไหลไปที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น เพิ่งแถลงผลประกอบการกำไรขึ้นมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ แมคโครกำไรมันก็กำลังพิสูจน์ว่ารัฐบาลเนี้ย ใช้จ่ายเงินเท่าไหร่ไหลไปที่เศรษฐีไม่กี่ตระกูลหมด เพราะอะไรฮะเพราะคุณปิดกั้นโอกาสรายเล็กรายน้อยจะไปทำมาหากินซึ่งมันไม่ถูกต้องนะฮะ วันนี้เนี่ย สิ่งที่รัฐบาลต้องทำอย่างที่ผมบอกว่าทำไมต้องหกเดือนเพราะว่า ประเทศไทยขาดกำลังซื้อมานานแล้วถ้าคุณถ้าคุณเยียวยาทั้งหกเดือนเนี่ยนะครับมันก็เท่ากับสร้างกำลังซื้อในประเทศขึ้นมาหกเดือน มันคือการกระตุ้น การบริโภคภายใน เพราะการฟื้นเศรษฐกิจครั้งนี้มันต้องฟื้นมาจากการบริโภคภายในอย่างเดียวอย่างอื่นทำไม่ได้ เพราะเครื่องจักรทางเศรษฐกิจตัวอื่นๆอีกสามตัวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งออกก็ดีการท่องเที่ยวการลงทุนเนี่ยมันไม่ทำงานแล้ว นะครับการส่งออกนี่จะซบเซาไปอีกนานส่วนการท่องเที่ยวเนี่ย เชื่อผมนะครับจะกลับมาเร็วที่สุดในบรรดาเครื่องจักรทางเศรษฐกิจตัวอื่น เพราะนั้นถ้าเราเทียบประเทศไทยเป็นบริษัทจำกัดวันนี้เนี่ย ผมก็คิดว่าเราใช้เวลาหกเดือนเนี่ยนะครับในการปรับปรุงโครงสร้างของบริษัทเพื่อรองรับรองรับเศรษฐกิจใหม่ นั่นก็คือชดเชยพนักงานบริษัทก็คือคนไทยหกสิบล้านหกสิบหรือหกสิบห้าล้านคนเนี่ยนะครับหกเดือน แล้วก็เตรียมการสำหรับพัฒนาประเทศ ถ้าหกเดือนเราใช้เงินในการเยียวยาเนี่ยนะครับทั่วถึงเนี่ยมันจะใช้เงินประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเนี่ยนะครับถ้าเงินคนจนเนี่ยมันไปหมุนประมาณ ห้าหก รอบเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับประเทศนี้นะครับจะเกิดจะเกิดกำลังซื้ออย่างมหาศาล นะฮะนั่นคือการสร้าง ฐานเศรษฐกิจจากการบริโภคภายในและขณะเดียวกันสิ่งที่เราต้องทำคู่ขนานเนี่ยนะครับก็คือการเตรียมเตรียมประเทศเพื่อรองรับ เศรษฐกิจใหม่หลังโควิด นะฮะเราจะมีเวลาประมาณหกเดือนเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยมันได้พิสูจน์แล้วนะฮะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเหมาะสมที่สุด ที่คนที่กลัวตายทั้งหลายแหล่จะมาอยู่ประเทศนี้ หลังโควิดถ้าเราจำกันได้เนี่ยนะครับ คนจีนจากอู่ฮั่นหนีตายมาประเทศไทยนะฮะ ผมจำตัวเลขว่าประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น เนี่ยคนจีนจากอู่ฮั่นคือแหล่งโควิดเลยเนี่ย แต่ผลผลสรุปในวันนี้เนี่ย เรามีคนป่วยสะสมทั้งประเทศเพียง สามพัน คนเนี่ยนะครับแปลว่า บรรยากาศสภาพอากาศหรือสิ่งที่เป็นในประเทศไทยเนี่ย มันไม่เหมาะสำหรับโควิด ซึ่งตรงนี้ทั้งโลกรู้นะฮะและผมเชื่อว่า ถ้าเราเตรียมความพร้อมรองรับไว้ได้ทันเนี่ยนะครับแล้วดูหนาวที่จะถึงเนี่ย จะมีคนจากประเทศหลายๆประเทศเนี่ยนะครับหนีตายมาอยู่ประเทศไทย เพราะเขาไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันเกิดการระบาดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยและถูกล็อกห้ามออกจากประเทศมาไม่ได้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจะมีคนเนี่ยมาประเทศไทยอย่างอย่างมหาศาลถ้าเราเตรียมความพร้อมรองรับได้นั่นคือผมกำลังบอกว่า ท่องเที่ยวจะมาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกผมอยากจะแนะนำสำหรับรัฐบาลเนี่ยนะครับคือการเยียวยาเนี่ย เยียวยาให้ครอบคลุมเยียวยาให้ทั่วถึงเยียวยาให้มันเป็นพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ นะซึ่งต้องทำสองอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับคือเยียวยา พร้อมกันอย่าทำขยะขย่อน วิธีการที่จะทำให้ประชาชนได้เงินพร้อมกันวันนี้เนี่ยครับง่ายๆที่สุดก็คือให้ประชาชนเอาทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนไปขอรับเงินที่ธนาคารได้เลย นะครับประชาชนถือบัตรประชาชนไปที่ธนาคารพอไปรับเงินเนี่ยธนาคารเขาก็คีย์รายชื่อเข้าไปที่กระทรวงการคลังกระทรวงการคลังก็ตัดรายชื่อนี้ออกไป นะฮะ แบบนี้มันจะทำให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมีเงินพร้อมๆกันออกไปใช้เงินนะครับและถ้าคุณคลายล็อกให้ ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยเนี่ยเขาได้ทำธุรกิจด้วยเนี่ยมันก็คือการกระตุ้นให้เกิดการบริโภคภายใน นะฮะ ตรงนี้จะเป็นพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันในระยะระหว่างระยะเวลาหกเดือนเนี่ยนะครับ เราเตรียมความพร้อมในประเทศที่เราได้พูดกันมาตลอดคือการวางโครงสร้างพื้นฐานของประเทศใหม่ นะฮะ เมื่อก่อนนี้ เราได้วางโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเป็นแบบฮาร์ดแวร์เราสร้างเขื่อนสร้างถนนสร้าง ทุกอย่างเนี่ยนะครับเพื่อรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่วันนี้เนี่ยเราต้องหันมาดูว่าโลกหลังโควิดเนี่ยมันจะให้ความใส่ใจกับสุขอนามัยและความสะอาด เพราะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยต้องเตรียมรองรับเนี่ยนะครับก็คือสิ่งเหล่านี้ นะฮะถ้าเป็นผมเนี่ยในระยะเวลาหกเดือนเนี่ยผมจะทำสิ่งที่เรียกว่าการเสริมสร้างสมรรถนะ ของผู้ประกอบการในประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอาหารธุรกิจบริการและธุรกิจท่องเที่ยว นะที่ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า capacity building คือการเสริมสร้างสมรรถนะบุคลากรที่อยู่ใน อยู่ใน sector เหล่านี้เนี่ยนะครับ เพื่อ ให้มันมีมาตรฐานในการให้บริการเนี่ยนะครับที่ทั่วโลกเขายอมรับ ทำยังไงครับ ทำการอบรมแต่ไม่ใช่การอบรมแบบที่รัฐบาลกำลังจะทำนะครับร่วมมือกับกระทรวงแรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่ คนก็ไม่เชื่อ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะร่วมมือกับสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงของโลกนะครับเช่นทางการแพทย์เนี่ยเขาเชื่อจอห์นฮอปกินใช่ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่ เอาสถาบันการศึกษาเหล่านี้มาร่วมมืออบรมพนักงาน ที่ทำร้านอาหารคุณลองนึกภาพนะครับว่า ถ้าบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจบริการหรือการอาหารในประเทศไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยผ่านการอบรมจากสถานสถาบันเหล่านี้ แม่ค้าส้มตำเนี่ยนะครับมี certificate ว่าแม้เคยผ่านการอบรมจากออกฟอร์ดมานี่มันเท่นะฮะแต่มันเป็นพื้นฐานของประเทศ มันจะกระตุ้นการบริโภคทั้งภายในและจาก นักท่องเที่ยวที่มีความเชื่อมั่น คนไทยด้วยกันก็จะมีความเชื่อถือว่าเราไป ให้บริการไปกินไปกินไปใช้เนี่ย ในร้านอาหารหรือภัตตาคารเหล่านี้ปลอดภัยแน่นอนมันกระตุ้นการบริโภคภายในด้วยนะขณะเดียวกันเนี่ย มันก็สร้างมาตรฐานการท่องเที่ยวขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยเขาจะได้รับการบริการที่ มันมีระดับขึ้นไประดับโลกแล้วนะครับ และถ้าผมเป็นรัฐบาลเนี่ย ผมจะใช้ระยะเวลาหกเดือนตรงนี้เนี่ยนะครับจับมือกับประเทศที่มีการท่องเที่ยวกับประเทศไทยสูงไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นหรือประเทศทางยุโรป กำหนดมาตรฐานนะครับสำหรับคนที่จะมาประเทศไทยและมาตรฐานสำหรับประเทศไทยที่จะไปประเทศเขาเนี่ยนะครับเพื่อให้เพื่อให้ให้มีความรู้สึกว่าคนที่มาประเทศไทยเนี่ยเป็นคนที่มีความปลอดภัยนะครับอาจจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใกล้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ คุณจะมีมาตรการทางการแพทย์ยังไงก็ว่าไปนะครับเพื่อคัดกรองคนเข้าประเทศ เราได้คนที่เกือบที่จะปลอดภัยเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ในประเทศไทยและเราก็มาอยู่ในการให้บริการที่ได้มาตรฐานทางสาธารณสุขระดับสูงเนี่ยนะครับตรงนี้คือโปรไฟล์ของประเทศไทยที่มันจะสูงขึ้น นะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่รัฐบาลควรจะเตรียมการเพื่อรองรับนะเศรษฐกิจที่มันจะโตขึ้นหลังโควิดนะฮะเพราะนั้นสิ่งถ้าจะเรียกร้องในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมเรียกร้องอย่างแรกคือเรียกร้องให้รัฐบาลเยียวยาให้ทั่วหน้าให้ทั่วถึง และเยียวยาให้เกิดเป็นพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะ คือ แล้วก็ต้องปลดล็อกทางเศรษฐกิจเพราะถ้ารัฐบาลเยียวยาอย่างเดียวไม่ปลดล็อกวันนี้เงินมันก็ไหลไปที่เดิมนะครับไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นไปร้านสะดวกซื้อไปที่เดิมมันไม่ไปถึงรากหญ้าไม่ไปถึงคนเล็กคนน้อย การปลดล็อกทางเศรษฐกิจต้องปลดล็อก นะครับอย่าไปสร้างเงื่อนไขเพิ่มตัวอย่างง่ายๆนะครับพี่น้องประชาชนครับ วันนี้เนี่ย คุณห้ามร้านทำผมเนี่ยนะครับทำสีห้ามย้อมผม ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมีเหตุผลอะไรคุณให้ตัดผมได้แต่คุณแม่เขาทำผมไม่เขาทำสีผมทั้งทั้งที่รายได้มันไปอยู่ตรงนั้น กำไรเขาไปอยู่ตรงนั้นนะครับหรือคุณห้ามคนกินข้าว ในร้านเนี่ยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวห้ามนั่งโต๊ะเดียวกันทั้งทั้งที่นั่งรถมาด้วยกันผัวเมียอยู่บ้านเดียวกันมารถคันเดียวกันนอนห้องเดียวกันแต่มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวบอกต้องนั่งแยกโต๊ะมันไม่มีเหตุผล นะวัฒนธรรมการกินของคนไทยเนี่ยถ้ามาจากครอบครัวต่างกันเนี่ยเขาไม่นั่งโต๊ะเดียวกันนะเหล่านี้เป็นมาตรการที่รัฐราชการไม่เข้าใจเพราะนั้นเรียกร้องเนี่ยให้ปลดล็อกอย่าไปสร้างเงื่อนไขเพิ่มให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เตรียมการไว้รองรับเศรษฐกิจใหม่หลังโควิดนะฮะสิ่งที่ผมจะเรียกร้องอ่ามีเท่านี้ครับไว้มีเวลาไว้คุยกันใหม่เพื่อไม่ให้เสียเวลาท่านอื่นนะครับขอบคุณฮะ